เราต่อเลยเราต่อเลยเราต่อเลยให้คนอุ้มลากตำรวจไป
แจ็ค มันออกมาแล้ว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 
เอาดิเอาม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 าดิเอา
มันเพิ่งกินยาเพิ่งกินยา
มันกินยามันกินยาอะไรลงมาได้
ลงไปเอาดิลงไปเอาดิเฮียลงไปเอาดิฮัลโหลเฮ้ย
โอ้ย
มือก็ไม่ได้มีเฮีย
ตำรวจมาเร็วเร็วเร็วตำรวจ
เร็วเร็วเร็วรีบเอารีบเอารีบเอา
แต่ละตัว
เร็ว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  รอรอรอ
ไม่ต้องเล่นไอ้เฮียโคตรกากไอ้สัตว์กากชิบหายเล่นไม้เฮียอะไรฝึกกับกูบ้ามึงอะไม้กับกู1-1ป่ะ
ห่อได้นะ ห่อได้ห่อได้ห่อได้ เฮ้ยแม่งยิงกูใครวะ
ห่อดิห่อดิใครมีห่อดิห่อดิ
ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูจากไหนวะ
ห่อดิห่อดิห่อดิ
ห่อดิห่อดิห่อดิแล้วรีบไปเร็ว
โดนยิงนะโดนยิงนะรีบเร็วเร็วเร็วโดนยิงโดนยิง
ห่อดิห่อดิ
ไปก่อนนะ ออกไปไป
ตำรวจอยู่ฝั่งซ้ายตำรวจอยู่
โดนยิงอยู่
ไม่พี่มันมีศพตัวบั๊กใต้ดินอ่ะ
ไม่ห่อ
ไม่มันไปคุกหรือเปล่ามันติดคุกกันหมดเลยไฟสุดท้ายอ่ะ
บัง
ไม่มีห่อลุง
เอาแล้วให้คนอื่นดิคนอื่นก็มี งั้นไปเลยบังไปเลยไปเลยไปเลยไปบ้านเลย
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ห่อมีอีกป่ะถ้าไม่มี
เหลือที่กูเหลือที่กูตัวนึงเหลือที่กูตัวนึงเหลือที่กูตัวนึง
พอแล้วครับพอแล้วนะพอแล้วนะพอแล้วนะครับพอแล้วนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
ยังครับยัง
แจ็คแจ็คแจ็คระวัง
ที่บอกมา
ไม่ทำไปเลยไม่ทำไปเลยไม่ทำเลยรอเนี่ยเพื่อนโดนเนี่ยเพื่อนโดน
ก็งงอ่ะตำรวจยิงให้เขาแทงได้
ตำรวจยิงเขาแทงทำไมอ่ะเฮ้ย
ก็อย่ายิงดิตำรวจ
วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งมา
วิ่งออกมา พี่
มา ดิ ฟรีสปอร์ตทำอะไรไม่ได้ด้วย
อยู่เห็นปะมีปืนปะ
ถือ
ระเบิดมีปืน
ถือ
มี
มันกินยามันกินยา
วิ่งมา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 
มันกินยามันกินยา
ค่อยๆนะค่อยๆเล่น
ลากมาลากมาลากมา
เกินแล้ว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 ดินแล้วนะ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 
ลากมาลากมาลากมา
ผมพี่เดี๋ยวผมตาย
<laughs>
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
กูโดน
มันยิงอยู่ไม่เห็นเหรอ
กูโดนไม่หยุดมันยิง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 ใจเย็นครับ
ผมยิงห้ามนัดเดียวนะครับอันนี้มันยิงนะครับ
มัน
ยิง
ขอโทษขอโทษขอโทษติดมาจากเขาติดมาจากเขา
เขายิงเขายิงขอโทษ
เวลาปล่อยมันยิงไปปล่อยมันยิงไปปล่อยมันยิงไป
ไม่เอามาออก
ยิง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 
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ยิงยิง
โดยมัน
ยิง
มันเปลืองจริงมันเปลืองจริง
ไอ้มันยิงไปมันยิงไปมันยิงไปกระสุนบั๊กไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ อันนี้เขตปล่อยมันแทงเลยเขตเนี้ยไอ้เหี้ยตำรวจรอจับนะตำรวจรอจับนะ
ครับรับทราบครับรับทราบครับ
จับนะยึดอาวุธนะยึดอาวุธนะ
ยิงตำรวจ
เขายิงผมเขายิงผมเขายิงผมครับ
ยิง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 
มาข้าง
เขายิงผมครับ
ยิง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 ขอเรายิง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 
ตัวอะไรตัวอะไร
ยิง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  ยิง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 เออยิงอีกยิงอีกแทงกูด้วยแทงกูด้วยแทงกูด้วยฟันกูด้วยฟันกูด้วยฟันกูด้วย ยิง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  ยิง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  ยิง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 
เพื่อนช่วยมันนะ ไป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 กันเราไปกันเราให้เรา ไปกันเราไปกันเราไปบ้านกันเราไปไปบ้านกันเร็ว ไปบ้านกันเร็ว ไปบ้านกันเร็ว15 คน อยากโชว์ปาร์กอย่างดี ผมก็ไม่อยากทำร้ายครอบครัวผมครอบครัวหนึ่ง ไง ก็บอกแล้วใครไม่แคร์พวกกูกูก็ไม่ต้องแคร์มึง เนี่ยตรงนั้นเล่นได้ตรงนั้นเล่นได้ใช่ฉลาดหน่อยฉลาดหน่อยยอดน้องเพื่อนเดี๋ยวรอ reset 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 เดี๋ยวพวกมันก็มารอเลยรอเลยเดี๋ยวพวกมันก็มา reset ไว้เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเราต้องออกไปเอาต่อ ดูดิ ดูดิไอ้เหี้ยถ้าเราอยู่เยอะตำรวจมันจะเข้ามาบุกเราป้าไอ้สัตว์
ตำรวจ15พอดีด้วยครับมันรวมกับหมอไม่ได้
สวย
ไม่ขั้นต่ำนี่15
แต่ถ้ามันน้อยกว่า15มันจะรวมกับหมอ
ผมดูให้พี่
บางทีอ่ะอย่างเซอร์อเล็กอ่ะมันก็มองนักเตะที่พลาดถูกต้องไหมล่ะ ผมก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับ เราก็มองพลาดไปครับ
โอเคโอเคโอเคบอลนี้ล่าสุดใช่ไหม
เราก็อาจจะมองพลาดไปครับจริงๆไม่ใช่เพชรหรอกครับ เป็นแค่แบบ ขี้ดินธรรมดาแต่เราคิดว่าเพชร
วางมือแล้ว
วางมือเฮียอะไรแล้วใครจะอุ้มเราตอนเนี้ย
จะเป็นตรงบอสดีจีนะพี่ ตรงบอสอ่ะ
ผมสัญญาเลยครับ ว่ามันต้องตาย
ไอ้ที่อีลอนมัสก์เปิดทั้งวันเลยเนี่ย
ไปเตรียมตัวไปหน้าบ้าน แล้วเพื่อนขับรถไปไหนกันน่ะเต๋
แล้วบ้านมันตอบไปนะว่าไม่รู้ครับลุงผมพร้อมไป บอ828นะ
ไอ้เพื่อนไปไหนกันวะกูกลับไปรอหน้าบ้านเต๋ ไม่เพื่อนขับรถไปไหนกันอ่ะ งงวะใครขับไปไหนวะ ไปไหนอะจุกครับ
ผมตายมาครับผมเด้งไปหลังบ้านผมกินยา
หลังบ้านไหน
หลังบ้านดีจีครับที่ตีมาละ
มันกดเด้งศพหรือเปล่า
ไม่ได้กดไม่ได้กด
แล้วทำไมเราเหลือแค่นี้
เพื่อนเราอุ้มด้วยนะลุง
อุ้มสอง
โรเบิร์ต
ว่าไง
เขาจะเคลื่อนแล้ว
โอเค
ทำไมเราเหลือแค่นี้วะงงว่ะ
ไอ้เต๋ยอยู่กับตลอตอนเนี้ย ไม่ได้โดนจับนะไปขอถุงคืนอยู่
เออไอโชคเมื่อกี้ไป training กันไปไหนมา
นะพี่
เมื่อกี้เขาไป training กันอะไปไหนมา
อ๋อไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีใครบอกเลยครับพี่
แม่เขาก็อยู่ใน TS มึงไม่ดูเหรอ
เออมึงต้องขวนขวายนิดนึงนะโชค
โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะ บอกไว้ก่อน
เออมึง solo player อย่างเดียวไม่ได้เลยเว้ย
โอกาสอะไรลุง
นะ
โอกาสอะไร
คิดว่าโอกาสอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็ตามที่มึงรู้แล้วกัน
ก็เอาว่าจะว่าพูดว่าไม่รู้
อย่าลืมความสม่ำเสมอนะมึงบอกไว้ก่อน
นี่ว่าถึงว่าใช่ไหม
ไม่ใช่
พี่ติพี่บุญอะไรวะ อ่ะ
ไม่รู้คุยเรื่องอะไรกัน
ไม่
ต้องจำไว้เว้ยไอ้เหี้ยพอเป็นแสงอ่ะมันก็ดับได้เว้ย จำไว้ ถ้าไม่มีความสม่ำเสมออ่ะ ไป วออะไรนะ วออะไรอะ998ป่ะ
998 998วอเรา
พี่เล่นอีก3 ล้านนะ
มีใครอยู่บ้านป่ะพี่
ไม่รู้อ่ะพี่อุ้มอยู่อ่ะ
มีใครอยู่บ้านป่ะ
อุ้มอยู่พี่อุ้มอยู่
มีใครอยู่บ้านป่ะมีใคร
ลุงทอมอยู่
โอเค พี่ซ่อมอ่ะพี่มันมี2ประตูนะพี่ถ้าระเบิดอ่ะมันจะมีประตูใหญ่ประตูนึงอ่ะ
โอ้ถูกต้องไหม
ผมจะไปหาเคสเพิ่มพี่2เคสไม่ไหว
พี่อุ้มอยู่ดิ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไม่มันมีประตูใหญ่ด้วยพี่ถ้ามันระเบิดประตูเล็กมาถ้าเข้าบ้านอ่ะถ้าเราเข้าระเบิดมันมีประตูนึงนะพี่บอกให้รู้ว่าเปิดได้
รู้อยู่รู้อยู่
มันไปไหนกันวะน่าจะเข้าเมืองว่ะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
มาน่าไปช่วยเพื่อนไป อย่างที่ผมบอกฮะ
โอ้โหดีนะบังคับ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไหว อย่างที่บอกและกูก็ลืมว่ากูจะพูดอะไรต่อ
ไม่ตอบ ไปช่วยมันไปช่วยญาติมันแน่นอนนะ
มันจะได้ช่วยเพื่อนได้
ใครเข้าบ้านได้นะเรารอหน้าบ้านพี่โนมาเล่นแถวบ้านก็ได้พี่
พี่โนไม่ตอบอ่ะลุง
แม่งเทค2มากันเต็มสอนอเลยกูจะเล่นยังไง
อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยเจอ
เข้าบ้านนะกำลังเข้าบ้านนะ
มาพี่มา
เดี๋ยวพวกมัน เอาตี
เอา
เข้าบ้านเข้าบ้าน นั่นแหละครับอย่าทำให้ชื่อเสียงเรา อย่าทำให้ชื่อเสียงแล้วทำให้เราเปลี่ยนไปครับ ต้องเป็นเหมือนเดิมไม่ว่าจะมีชื่อเสียงขนาดไหน
รีเบอร์ทีวีเซ่รีเบอร์ทีวีเซ่
ใช่ครับจะเปลี่ยนไปเพราะชื่อเสียง
ไม่ได้หรอกตำรวจอะ
ไอ้เฮีย JAK จะรันวงการกระบะไอ้สัส ปล่อยมันให้มันรันวงการกระบะให้มันสมใจก่อน
เบิกมาแล้วก็ กดบนรถเลย
มึงมาใส่ดันรางยังไอ้แจ็ค
ยังครับ ยกสูงเดี๋ยวครับ
อะไรนะ
ยกสูง
มึงจะรันวงการกระบะเหรอ
ใช่ครับ
แล้วจะดังปะ
ไม่ดังครับ คนเดียวก็ได้
แล้วมีคนจะซื้อตามมึงเปล่า
ไม่พี่หรอกครับ แต่กันชนนั้นก็ได้อยู่
เดี๋ยวกูให้นางแก๊งเปลี่ยนเป็นกระบะก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้อง
ไม่ถ้ามึงไม่ขับอ่ะเดี๋ยวกูให้นางแก๊งเปลี่ยนตามมึงก็ได้เพราะกูก็มีอยู่เดี๋ยวไปหาซื้อกระบะมาแล้วขับให้เหมือนกันให้หมดเว้ย รอมึงขับ R50 ก่อนแล้วค่อยว่ากันเว้ย
อะไรอ่ะเอ้า50ก็ให้คนที่อยาก
ไม่ก็แล้วแต่พวกกูไงเดี๋ยวกูขับกระบะอุ้มกันก็ได้ไง
โอ้
ก็ตามนั้นไอ้เหี้ย เดี๋ยวอุ้มนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้กระบะไปหาซื้อวันพรุ่งนี้ก็ได้แต่ประมูลเสร็จอะวันพรุ่งนี้ประมูลเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อกระบะมาขับกัน
การ์ดแฟมก็ได้ครับไม่ต้องซื้อหรอกลุง
การ์ดแฟมไม่พอดิ มีพอเหรอ
พอมี500ใบ
พอก็ได้
ได้พันเอง อย่าเลย
เฮ้ยทุกคน
เพื่อนโดน
โดนที่ไหน
มาเดี๋ยว
พี่ผมไม่ได้ผมว่าผมไม่ได้ทำผิดพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ก็ถ้ามึงเล่นอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรแค่นั้นแหละไอ้สัส
ก็ตามนั้นพี่จับเลยตำรวจ ผมว่าผมไม่ได้ทำผิดด้วย
ก็มึงต้องแฟร์ดิไอ้เหี้ยมึงเล่นมึงแฟร์หน่อยดิ
ผมแฟร์แล้วผมแฟร์แล้วพี่ผมแฟร์แล้ว
ขึ้นมา พี่ขึ้นมากด X ขึ้นมาพี่กด X ขึ้นมาพี่โน
ตัวซ้ำไอ้มิโอลงไปยิงมิโอลงไปยิงอีก
เอาสีแดงสีแดงไอ้สีแดง
ไอ้เหี้ยเล่นสตุ
พี่ร้องไปเหรอพี่
เอาไว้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 เดือดเว้ยเดือดเว้ย
โคตรน่าเบื่อร้องเฮียแรงหนาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่นเฮียอะไรอ่ะ
มันเป็นเฮียอะไรสัตว์
เป็นคุยเลย
เป็นไรอ่ะ
ลงเป็นเหี้ย
มามึงลงมาดิเฮีย
แม้เขาด่ากูกูด่าเขาไม่ได้เหรอ
มึงก็ลงมาดิเฮียรอเฮียอะไรอ่ะ
แป๊บนึงเด็แป๊บนึงเด็แป๊บนึงเด็ เฮียอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
เฮียอะไร
เดี๋ยวตำรวจ
ตำรวจ
เก็บวุฒิแล้วเซิร์ฟ
ตายไปแบบมึงอะโดนรถ
โง่ก็โง่ไอ้เฮีย
เฮียโง่ก็แค่เงียบไอ้เฮีย
เดือดจัด
สัตว์โง่แค่เงียบนะมึง
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ไปก่อนได้ซัมติงเดี๋ยวพี่เฝ้าให้
นอนเป็นขยะไปนะมึงไอ้สัตว์
เวลาคนอื่นเดือดอะผมจะบอกให้ผมมันจะเย็นเว้ย เวลาคนเป็นไฟอ่ะเราต้องเป็นน้ำ ถ้าคุณเป็นไฟด้วยกันอ่ะ
ไปโรงพยาบาลเลย
มันก็จะหยุดไม่อยู่เว้ย
ไปลงไปเลย
ถ้าคนไปดักโรงพยาบาล
โอเค
ใครปลดล็อกพี่โนยังอ่ะ ฮัลโหล พี่โนอ่ะ
อยู่นี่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 
มันด่าพี่ใหญ่เลย
ว่าใหญ่เลยพี่
ว่ากูด่าไม่ได้เลยไงไอ้เหี้ยมันด่า
เออก็เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวดูว่าด่าได้ไหม
รู้ตะกี้ตอนเคมัน
ไม่ต้องห้ามเลยนะไอ้สัตว์ใครห้ามกูนะเรื่องเนี้ย
อะไรนะ
อะไรพี่ด่าอะไร
พี่โนขึ้นแล้วพี่โนขึ้นแล้ว
JAK อะ
ไปเปิดมือให้พี่โนมาดิ
มึงขึ้นไปเปิดมือดิ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ตอนเคมันด่า
โอ้ยเดี๋ยวผมด่าด้วยพี่เอาแม่งหนักๆเลย
มันคือใครวะเขียน เอาแม่งตัวเดียว
มันเกินไปป้าบอกก็ลงมาดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ยังเดือดเลยไอ้เหี้ยไม่โคตรเดือดเลยเห็นป่ะไอ้ตีไอ้เหี้ย
ใช่โคตรเดือดอะแบบมึงก็ลงมาดิไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่หรอกพวกมึงอะ ไอ้เหี้ย
มันทำอะไรพี่เล่าเดี๋ยวพี่
ไม่มันเทคสองไงมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยพอออกเขาก็รอกันอยู่พี่ก็คุยกับตำรวจอยู่ว่าพร้อมหรือยังมาถึงปุ๊บแม่งมาบัม
ไอ้เหี้ย
แล้วพี่ก็เปิดประตูลงไปถามมาแล้วบอกเฮ้ยเขาเทคสองกันอยู่แล้วบอกทำไมอะอะไรก็ไม่รู้แม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอุ้มเนี่ยใครอุ้มเนี่ย ให้เหี้ยเซิร์ฟอุ้มดีกว่า
โอเคครับผม
ไอ้เซิร์ฟอุ้มดิไอ้เหี้ยเอามันเดี๋ยวไอ้เหี้ย คนอื่นเป็นไฟอ่ะมึงต้องเป็นน้ำไอ้เซิร์ฟ
ไม่ผมไม่ชอบมีคนมาด่า
ไม่ก็มึงกับกูควรเป็นน้ำเข้าใจไหม
ไม่อะไม่น้ำอะผมพร้อมชนกับมัน
ไม่น้ำมันไงไอ้สัตว์
ไม่ชอบผมไม่เคยอยาก
ไม่มึงเอาศพไปดิไอ้ควาย
ไอ้คุยเนี่ยนะเอามา
ไม่ไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรคนเดียว
ตัวตี
คนเดียวไอ้เหี้ยเบารวม
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA